ช่วงตอนเย็นๆสองทุ่มครับดูดวงจันทร์กำลังขึ้นครับดวงจันทร์ดวงน้อยๆวันนี้ กำลังมืดเลยกำลังจะมืด ดูวิวสวยๆไปด้วยนะครับ ไอ้นู้นก็กำลังจะเดินกลับบ้านนะครับ ดูวิวตามโรงงาน แต่ละโรงงาน ดูวิวตาม ถนนทางที่เดินลงจากโรงงานครับ ก็จะมืดๆหน่อยนะครับ เพราะช่วงนี้บรรยากาศเริ่มมืดไวแล้ว นะครับ เดินลงจากโรงงานครับ ตรงนี้คือโรงงาน สมุนไพรครับตรงนี้ งานสมุนไพร ครับส่วนฝั่งนี้โรงงาน ไม้โรงไม้โรงเฟอร์นิเจอร์ครับ ลงจากข้างบนครับผม ดูวิวสวยๆไปนะครับ ขอบคุณมากนะครับพี่ๆครับที่มาชมคลิปไข่นุ้ยนะครับ ไลค์กดแชร์ให้ไข่นุ้ยด้วยนะครับกดติดตามให้ไข่นุ้ยด้วยครับผม ขอบคุณมากครับ